เราควรจะต้องทำ ด้วยความแม่นยำ ก็ณเวลานี้นะครับเด็กๆทุกคนก็ พร้อมนะครับใน23คนก็พร้อมอยู่แล้วนะครับวันนี้เราเองต้องการที่จะให้เขา มีความกระหายในการลงทำหน้าที่นะครับเพราะว่า UAE เองเขาก็หมายมั่นปั้นมือนะครับเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาเล่นในบ้านเขามีศักยภาพที่แข็งแกร่งเราก็รู้นะครับว่าพิษสงเขาเป็นยังไงฉะนั้นเราก็คง ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
ก็วันนี้มีสื่อ UAE เข้ามาชมการซ้อมด้วยพี่
ครับ ก็คงเป็นธรรมดานะครับและก็เขาขอสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะมาดูเรื่องการซ้อมการวอร์มนิดหน่อยนะครับแต่เราก็บอกว่า ก็คงไม่ดูได้ทั้งหมดนะครับนะก็บอกเขาแล้วนะครับฉะนั้นก็ คือแน่นอนนะครับเขาก็ต้องมีข่าว ทีมคู่ต่อสู้ด้วยนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ย นักข่าวที่มาเองเนี่ยนะครับก็ มันก็คงไม่ได้รู้แทคติกทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าโค้ชนั่นแหละเขาก็ต้องวางกลยุทธ์นะครับนะ
ถึงตอนนี้มีทีมตัวจริงในใจยังครับ
ก็เราซ้อมมา2เกมแล้วนะครับวันนี้เราก็ลองใช้ผู้เล่นหน้าเดิม ลงไปซ้อมแต่เวลาแข่งจริงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจเพราะว่า เราลงไปแล้วเกมหนึ่งและลองสลับสับเปลี่ยน ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งดูดิว่ายังไง
ด้วยสถานการณ์ที่เราต้องมีแต้มในทั้งสองนัดนะครับถ้าสมมติสกอร์ตามหลังอยู่มีโอกาสจะได้เห็นหน้าเพิ่มคู่ไหมฮะ
ครับ มีนะครับเพราะว่าเราเล่น2-3 ระบบอยู่แล้วนะครับเราเล่น 4-3-3 4-2-3-1 นะครับเดี๋ยวเรามาจับกันอีกทีนึงว่าจะเล่นระบบอะไร ครับผม
ครับ